สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เมียก็สิแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาข่อ นี่ปลาข่อตัวใหญ่ๆ เฮา หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดเอง ปลาข่อก็ตึกแห ลูกหลานตึกแหมาฝาก มาแต่บ้านหนองเสือพุ้นละ ข้าวมาฝาก ก็เลยสิแกงใส่หน่อไม้ส้ม เอาคั่วก่อน เฮ็ดกินอยู่ไฮ่มันพี้ละ ยังถึงพุ้นละ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีพี่น้องลูกหลาน เพราะว่าสวัสดีนี่เนื่องจากปีใหม่ไทย อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ สงกรานต์ คิดสิ่งใดสมปรารถนา พรอิหยังเลิศประเสริฐ ให้มาอยู่นำลูกนำหลานนำพี่นำน้อง สุผู้สุคนเด้อ ผู้ติดตามหรือบ่ติดตามก็ซ่าง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะ โอ้ย ใส่ปลาข่อ เป็นตาแซ่บพะโล้เว้ย ปาดออกก่อน ใส่แกงหน่อไม้ส้ม บ่ได้ซื้อได้หาดอก บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใด ยาก มือกล้องเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียก มื้อนี้เพิ่นหยุด นี่ก็เลยถือโอกาสคลิปนะ ไปเบิ่งหน่อไม้ส้มนำพ่อใหญ่พุ้นนะ ไปหาหน่อไม้ส้มมาเด้อ
หาหน่อไม้ส้มออกจากขวดคือพ่อแม่พี่น้อง สิแกงใส่ปลาข่อใหญ่ มีก้อนผู้คั่ว เอาไม้เสียอย่างมาให้นะ
ไปกินเหล้าออกบ่เป็น มีก้อนผู้เอาเข้าขวด ปลา โอ้ย เป็นตาแซ่บ
ตำเครื่องแกงมันพี่น้องเอ้ย
ตำก็แซ่บเลยเนาะ
มีพริก มีกระเทียม มีผักหอมบัว เกลือ เอา เอาก็ตำใส่กัน
แกงหน่อไม้ส้มบ่ต้องใส่เผ็ดแฮง มันฮ้อน ตัดประเภทฮ้อน
ให้เพราะมันสิฮ้อนขึ้นมาเอง มันเอาเผ็ดขึ้นมาเอง
ตำเมี่ยงอย่าใส่ชูรสหลายบ่ อ๋อ มันน้ำข้นบ่
สิหวานขึ้นมาเองมันเข้า
โอ้ย หน่อไม้ส้มจะมันงามบ่พุ่นน่ะ ขาวจูนพูน
เขาเฮ็ดมันมีสูตร มีวิธีเฮ็ด
เอาหัวตะไคร้ลงก่อน นี่เด้หน่อไม้ส้มเฮา
คล้ายๆ โอบ่
เออ อุ้ย ขาวงามดีพอโล กินอยู่ไฮ่อยู่นาเฮา เอาคือบ่ใส่ล่ะนั่น คือบ่ใส่ในปุกไว้ เดี๋ยวจะเอาปลาลงมา น้ำนี่เลย เอาปลาลงบาดนี้ อึ๊บ
โอ้ มีแต่ตัวบักใหญ่
นะ พี่ยาไปล้างเลย เอาสไลด์อีกจะได้มันขาว เอา เบิ่ง โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ เอาใบมะกรูดลงนี่ หอม กินใบมะกรูด ใส่หน่อไม้ส้ม ผักกะแยงอยู่นี่บาดจั่งสิเอาลง อ่ะ เทลงโลด ต้นหอมกับผักกะแยง พอกินได้ โอ้ย หอมเนี่ย มาอยู่ไฮ่อยู่นา โอ้ย อยู่ท่งไฮ่มัน นาไฮ่มันพี้ละมื้อนี้ หอม หน่อไม้ส้มกับขาวจูนพูน บ่ได้ใส่สารกันบูดกันเพหยัง
อันนี้ก็ไข่มดแดงสิมาเทแม่เกาะกินแต่เช้า
หอม
ขาวจูนพูนเลย
ขาว เดี๋ยวข้อยเฮ็ดเอาเอง ข้อยมักดำข้อยก็เฮ็ดดำ กินเด้อลูกหลานเด้อ
ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องทุกคน
แล้วก็เจียวบ่ลวกหรอก นะ แพรข่อยอยู่ไสแม่ข่อยนี่เป็นหยัง นี่บ่แพรแม่ แม่เต้นเนี่ยนั่น คือขายติ๊บหลายติ๊บแท้ล่ะ ตัวแท้ห่อหน้าดอกนี่ นะ เมนู 0 บาทเบิดมื้อนี้ มันก็ไข่มดแดง
ชิมมันก่อน
บ่กิน มันสิมากินขี้เฮาเป็นบ่กลัว
ไม่ได้กินใส่ตา
มาสิช่วยกินเย็น
เด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน
สอนไว้ก็หวงเหลืออยู่
อยู่ไกลอยู่ไกลเมืองเมืองอ่ะ อยู่ไกลกัน
แซ่บ เต้นก็ว่าอย่างนั้น
เอาใส่ นี่เราขี่ เอายืนพูนเลยกัน
ปีใหม่ไทย สงกรานต์ อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเด้อ พรอิหยังสิเลิศ พรอิหยังประเสริฐ ให้มาหาพ่อแม่พี่น้อง ติดตามช่องแม่เกาะผู้หญิงอีสาน หรือว่าผู้บ่ทันติดตามก็ซ่าง ให้พบแต่ความสุขความเจริญ กินแซ่บนอนหลับ ปราศจากโรคภัยทุกสิ่งอย่าง มาปลูกมัน มากวาดมัน เจ้าก็มีความสุขความเจริญคือกัน หัวตะไคร้ พี่ก็เก็บอยู่สวนนาเฮา ปลูกก็มี วัดก็มี ตาที่บ้านพุ่น ตอนไหนตอนมันได้วนกัน โอ้โห มันก็อ้วนไม่ห้อง แดดฮ้อน มันหนาวก็หนาวโพด โลกเปลี่ยนไป โอ้ แปลกหลายลูกหลานนี่ ไข่มดแดงแหน่พัฒนาเนี่ย บ่ได้ใส่บักพริกตัวนี้ ใส่แต่หม้อกับถ้วยกับปาก โอ้ ผมมีตอนใหญ่ๆ ประกอบ ห่างไกลโควิดแล้วลูกหลาน มันมารังเกียจโรคไร อย่ารังเกียจคน แต่แม่นอียินแบบ ผู้ใดติดไก่เศร้าไว้ไว้
แล้วมันติดกับเศร้า
ใส่มันติดเกสุติดหนี้ ลงน้ำลงทะเลผมบางคนมาอยู่ โอ้ย แกงมันตก แซ่บ สิปอกนอกค้าขายอีกผม สิปอก ถามเขาก็สั่งสนั่นอยู่ นี่ขอจะเห็นหยังเนี่ย นั่น
บอกอยู่บ่เฮ็ดหยัง
เฮ็ดมันเนี่ยมันแหละ เขาบ่มีหน้า ว้าย แซ่บ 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 สดน้ำกันบ่ น้ำบ่มีก็ยังว่าขวานมันไปต้ม กินสองตอนก็ว่าสองขัน น้ำมันแล้ว ถ้าบ่ตอบคอมเมนต์ก็คงจะหาเทศอะไร สิตอบแล้วละบาดนี้ เก่งมันติบาด เฮ็ดบ่เป็น เขาตะสอน ใบมะกรูด ลงมาส้มปลาใส่ตู้ ผู้ใดอยากให้มัน ก็ลวกหน่อไม้ส้มใส่ หยอดน้ำมันพืชใส่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าแม่ก็บ่มักแนว หวาน แซ่บ เอามาหักหน่อไม้หน่อยหนา ลูกหลานอยู่ในบ้านบ่มานำมื้อนี้ มันฮ้อนหลายบ่มานำ ว้า แซ่บ
พาพี่น้องเข้าป่าหาดอกกระเจียว
เอาน้ำ หอมผักกะแยง หอมหน่อไม้ส้ม แล้วหน่อไม้ส้มใส่ผักกะแยง โอ้ย ผู้อยู่เมืองนอกก็คือเห็นกลิ่นหอมของหน่อไม้ส้มใส่ผักกะแยง แล้วก็
กะแยงใส่ผักอีตู่
ใบมะกรูดก็ตัดกลางเป็นหัวตะไคร้ จะตั้งอ้วน มันแนวอยู่แนวกินได้ลูกหลาน เอาป้าไปอยู่ไกลดอกกระเจียว เห็ดก็เกิด บางต้นก็เหมือนเห็ดเผาะก็เกิดล่ะ ของใจหยังก็ถามมา ถามด้วยความสุภาพ ก็สิตอบสุภาพ ลูกหลานถามบ่สุภาพก็บ่ตอบซ้ำ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อลูกหลานเด้อ ติดตามหรือว่าเบิ่งคลิปให้แหน่ไปเรื่อยๆ ช่องแม่เกาะ พ่อถิน ฮักอีสานบ้านเฮาล่ะค่ะ ช่องฮักอีสานบ้านเฮาอีก ยามมาพ้อกันก็ร่วมกลุ่มกันร่วมกันเฮ็ดคลิป อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ ความสุขความเจริญปีใหม่ไทย เห็นแต่ความรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า พรอิหยังประเสริฐเลิศเลย มาหาลูกหาหลานสุผู้สุคนเด้อค่ะ ฮักแพงกันจ้า พ้อกันคลิปใหม่
หวานดี